สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านะคะ นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง 7 วัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นะคะอ่ะวันนี้ดูเหมือนคนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะระวังในเรื่องของอารมณ์ระวังในเรื่องของคำพูดอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันมีปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะระวังจะหัวร้อนนะวันนี้นะคะสามดาบเดวิลเนี่ยค่อนข้างจะหัวร้อนนะคะสุดโต่งเลยเหมือนกันให้พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะหรือการกระทบกระทั่งกันแล้ววันนี้ก็เรียกว่าต้องรู้จักที่จะนิ่งนะคะต้องรู้จักที่จะใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาในการคิดในการจัดการในการแก้ไขปัญหาอย่าใช้พละกำลังหรือว่าอารมณ์เรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีให้เลยสำหรับคนวันอาทิตย์นะเรียกว่าวันนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเป็นหลักแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะส่วนการงานเนี่ยมันมีบ้างบางอารมณ์รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อรู้สึกเพลียรู้สึกล้าๆนะคะเซ็งๆไม่มีอารมณ์ร่วมในการทำงานไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงกับใครอยากจะอยู่ในมุมของตัวเองอยากจะอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองอยากจะเก็บตัวอยู่เงียบๆนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้คนวันอาทิตย์อาจจะมีมรสุมในเรื่องของคำว่าการถูกนินทาว่าร้ายใส่ร้ายหรืออาจจะเสียความรู้สึกกับใครบางคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจนั่นเอง บางอย่างก็ฟังหูนะคะฟังหูไว้หูก็แล้วกันอะไรที่ฟังเข้ามาแล้วมากระทบอารมณ์ความรู้สึกของเราก็เรียกว่าปล่อยวางเนาะถ้าไม่ใช่ตัวตนของเราแต่ถ้าสิ่งไหนที่เขาพูดมาแล้วคือมันตรงกับจริตหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขไปนะคะส่วนงานก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งย้ายช่วงนี้ถ้าเปลี่ยนถ้าย้ายมีแนวโน้มของการตกงานว่างงานเกิดขึ้นได้นะคะการค้าการขายก็ต้องใจเย็นๆนะเรียกว่าลูกค้าคือพระเจ้าเลยช่วงนี้อาจจะเจอกับลูกค้าที่ถามแล้วถามอีกต่อแล้วต่ออีกนะคะหรืออาจจะเจอกับลูกค้าเคสยากๆก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะช่วงนี้นะคะ การเงินก็เช่นกันเรียกว่าต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีเพราะว่าเดวิลเนี่ยใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียหน้าใหญ่นะคะจะช่วยเหลือใครก็คิดหน้าคิดหลังก่อนว่าตัวเองจะเดือดร้อนไหมเราพอแล้วหรือยังนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะตกกระไดพลอยโจรกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะไม่อยากจะให้แต่มันก็จำเป็นนะคะมันก็จะอยู่อีกสถานการณ์หนึ่งแต่การเงินเนี่ยวางแผนให้ดีไม่อย่างนั้นมันอาจจะตึงมือได้ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะเรียกว่ามีโชคจากงานมากกว่านะคะเรียกว่าถ้ามีเงินอยู่ตอนนี้เก็บเอาไว้ที่ตัวจะดีกว่านะคะอย่าให้มันรั่วไหลออกไป ส่วนความรักก็เช่นกันความรักอาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นหรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นพอแง่แม่งอนกระทบกระทั่งกันยังไงก็อย่าใช้อารมณ์นะคะหรือคำพูดที่รุนแรงต่อกันพยายามหลบหลีกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลดีทั้งตัวเราแล้วก็คนรักของเราเลยนะ ถ้าเป็นคนโสดวันนี้น่าจะมีความสุขมากกว่าคนโสดเนี่ยมักจะมีแต่คนที่มีคู่มีครอบครัวเข้ามาพัวพันเข้ามาเกี่ยวพันหรือไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะอาจจะอกหักได้นะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเหนื่อยง่ายหอบง่ายหายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่สะดวกอาจจะเกิดจากอาหารการกินเพราะฉะนั้นไปดูแลในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินด้วยนะคะพยายามทานอะไรที่มันดูย่อยง่ายหรือบางคนเนี่ยนะคะหลีกเลี่ยงในเรื่องของพวกอาหารที่มันเป็นไขมันมันเยอะๆนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเดวิลกับ3ดาบเห็นไหมมันจุกอกได้นะคะนะบางคนนี่อาจจะเป็นโรคเขาเรียกว่าไขมันอุดตันเส้นเลือดอะไรพวกนั้นนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้รับข้อความสำคัญจากใครบางคนค่ะเลขหน้าไพ่สำหรับคนที่ชอบเลข3เลข4และเลข5ค่ะ มาดูคนวันจันทร์ค่ะ วันนี้คนวันจันทร์นะคะก็เรียกว่าจะมีข่าวดีเข้ามามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนนี่อาจจะมีโอกาสได้พาครอบครัวพาคนรักไปพักผ่อนไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปตากอากาศข้างนอกนะคะบริวารลูกหลานจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้วันนี้ก็เรียกว่าชื่นมื่นนะคะเรียกว่ามีความสุขแฮปปี้นะรวมถึงการงานนะคะก็ค่อนข้างจะราบรื่นยังคงทำหน้าที่ทำงานทำในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยได้เป็นอย่างดีใครที่รองานมีแนวโน้มว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานหรืออาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาต่อสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่ตกงานว่างงานนะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาแนะนำมาบอกนะคะมาชี้ช่องทางในเรื่องของการที่จะไปสมัครงานหรือว่าจะฝากงานให้นั่นเองนะ ใครที่ เรียกว่า หกไม้เท้าเดอะซันเนาะอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะเรียกว่าการงานได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ค้าขายวันนี้มียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเรียกว่าลูกค้าแน่นลูกค้าเต็มร้านเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะเดินทางแล้วจะรับทรัพย์เดินทางแล้วจะมีโชคด้วยส่วนการเงินนะคะการเงินเนี่ย ถ้าใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์อาจจะเป็นคนรักคนใกล้ตัวคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะส่วนถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยบ่งบอกว่าคนวันจันทร์การเงินค่อนข้างจะคล่องมือนะวันนี้มีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามามีโชคเข้ามานะคะเรียกว่าไพ่เดอะซันเนี่ยให้ในเรื่องของโชคนะหรืออาจจะมีโชคจากคนรักมีโชคจากเด็กจากกุมารก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนความรักก็เรียกว่า2ถ้วย happy มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ อาจจะมีการทานข้าวร่วมกันพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้าน ไปทำบุญร่วมกัน ไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จะทำให้ความรัก happy แล้วก็ดูสดใสมากขึ้น ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะแอบปลื้มแอบมองนะคะ ใครบางคนอยู่ก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ เธอลองศึกษาเรื่องของการลงทุนดูบ้างค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข9และเลข2ค่ะ มาดูคนวันอังคารบ้างค่ะ คนวันอังคารนะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะ ดูเหมือนจะนอนดึกนอนดื่นนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะ บางคนทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำ บางคนเดินทางออกจากบ้านแต่เช้ามืดกว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่น หรือค้าขายช่วงนี้อาจจะค้าขายช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆค้าขายอาหารโต้รุ่งได้นะคะ พวกไพ่ถ้วยเนี่ยอาหารของกินนะคะได้หมดนะคะ หรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการเข้ากะควงกะก็ได้ด้วยนะ เรียกว่าช่วงนี้เหนื่อยกับงานเลยทีเดียวนะคะ เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับหน้าที่เหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองทำเรียกว่างานเยอะนะคะ การงานมั่นคงไหมยังมีความมั่นคงอยู่ บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้าย แต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นทำงานทำหน้าที่ณปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุดก่อน การค้าการขายมันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้าง ลองไปดูในเรื่องของการตลาดนะคะ หรือว่าการงานออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาผลักดันต่อยอดนะคะ ในการค้าขายด้วยนะคะ ช่วงนี้ต้องทันกับเทคโนโลยีนะ ส่องไม้เท้าอะไรที่เราไม่รู้หาความรู้ศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆได้นะคะ โลกออนไลน์สิ่งต่างๆเขามีสอนนะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยบางคนอาจจะกำลังรอเงินจากทางไกลอยู่ไหม ช่วงนี้เป็นไพ่ของคำว่าเฝ้ารอรอคอยนะ รอคอยการเงินรอคอยข่าวดี รอคอยโชคลาภนะ แต่ถามว่าตัวคุณเนี่ยการเงินพอไหม ถ้าลำพังตัวคุณหมอฟ้ามองว่าการเงินยังพออยู่นะ แต่อาจจะมีความวิตกอยู่บ้าง เอ๊ะจะหมุนทันไหม จะพอใช้หรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่การเงินจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางในการหางานหาเงินนะคะ หารายได้เสริมเพิ่มเติมก็ได้ด้วยค่ะ โชคลาภเนี่ยส่วนใหญ่จะมีจากงานมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็พอได้ค่าขนม เอาแค่หอมปากหอมคอก็แล้วกัน ความรักช่วงนี้นะคะ เรียกว่าไพ่ความรักนี้ดูมันเหงาๆนะ เพราะว่าบางคู่ก็อาจจะเหนื่อยกับงานนะคะ เหนื่อยกับหลายๆเรื่องราวกลับมาก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาหวานกัน อาจจะนอนหันหลังให้กันอยู่กันคนละมุมห้องมุมบ้านนะคะ แต่โดยภาพรวมก็ถือว่ารักไม่ได้แย่นะ แต่บางครั้งมันแค่อาจจะแบบดูเหงาๆไปนิดนึง หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ นะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาบ้างเถอะอย่าเก็บมันไว้เลยนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข8และเลข1ค่ะสำหรับคนที่ชอบนะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะคนวันพุธนะคะไพ่เงินขึ้นมาเลยนะเจ้าชะตา ราชินีไม้เท้าและ คิงไม้เท้าคนวันพุธวันนี้ค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของงานหน้าที่สิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองทำนะคะบางคนนี่อาจจะกำลังมีเป้าหมายในเรื่องของงานอยากจะได้งานที่เรียกว่ามั่นคงนะคะหรือว่าได้ค่าตอบแทนที่สูงนะแต่10เหรียญเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมเนี่ยคนวันพุธนะคะการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่มั่นคงนะอยากจะมองหาอะไรที่มันมั่นคงกว่านะคะ เห็นไหมยังเป็นไพ่คิงถ้วยราชินีไม้เท้านั่งแท่นอยู่เพราะฉะนั้นการงานโดดเด่นการงานยังมีความมั่นคงนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานติดต่องานสื่อสารการวางแผนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบัญชีนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานบัญชีก็เรียกว่ามีความโดดเด่นเพราะฉะนั้นการงานวันนี้เรียกว่ายังมีความมั่นคงอยู่ยังมีงานนะคะหรือใครที่รองานคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยเช่นกันบางคนรอลุ้นในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ก็ได้ด้วยนะคะส่วนการค้าขายวันนี้หมอฟ้ามองว่าไม่ได้เงียบไม่ได้ซบเซานะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่ายอดออเดอร์มันหล่นลงมานะคะมันไม่เท่าเดิมนะคะอาจจะรู้สึกเซ็งๆนิดนึงส่วน ในเรื่องของการเงินมีไพ่10เหรียญเป็นเจ้าชะตาเลยเห็นไหม10เหรียญแล้วมีผู้ชายนั่งอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นการเงินนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะรู้สึกเครียดกังวลมากกว่ากลัวว่าเงินจะไม่พอใช้กลัวว่ารายได้จะไม่พอจ่ายนะคะคุณก็เลยอาจจะรู้ช่วงนี้อาจจะมองหาในเรื่องของคำว่างานเพิ่มรายได้เพิ่มอยู่นะคะแต่ถ้าใครที่การเงินตึงมือก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์โชคลาภส่วนใหญ่จะมาจากงานมากกว่าแต่ถ้าใครที่ชอบจริงๆลองไปดูบ้านเลขที่นะคะส่วนความรักวันนี้อาจจะมีบ้างพอแง่แม่งอนกระทบกระทั่งกันลิ้นกับฟันเท่านั้นเองนะคะเพราะ10เหรียญใบนี้เห็นไหมมีการอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะไม่พอใจกันนะคะเล็กๆน้อยๆจุกจิกหัวใจนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยนะแต่ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวนะคะหรือคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาทำให้เขาอาจจะดูงี่เง่านะคะเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่ สุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ การให้อภัยจะทำให้เธอพบความสุขภายในตัวเองนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข1และเลข5ค่ะ มาดูคนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสมีไพ่ของการเดินทางด้วยนะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะเดินทางไปทำหมู่เกาะนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังรอในเรื่องของการเดินทางอยู่ก็ได้นะแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแต่ต้องดูในเรื่องของคำว่าดินฟ้าอากาศฝนฟ้านิดนึงก็แล้วกันนะคะ ก็เรียกว่าการงานนะคะบางคนนี่เรียกว่าช่วงนี้เนาะอาจจะเกี่ยวข้องกับงานตั้งบูธงานอีเวนต์นะคะ ถ้าค้าขายก็อาจจะค้าขายตามตลาดนัดนะคะก็เรียกว่าการงานโดดเด่นไม่ได้เสียไม่ได้แย่นะคะอาจจะมีความเหนื่อยๆอยู่บ้างกับงานกับหน้าที่ที่รับผิดชอบในช่วงนี้แต่คุณได้ทีมงานที่ดีคอย support คอยผลักดันได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานบางคนนี่มีสภาวะความเป็นผู้นำนะเรียกว่ามีแนวคิดมีไอเดียสิ่งต่างๆนะคะค่อนข้างจะมีความเป็นผู้นำนะคะ ใครที่รองานอยู่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานส่วนใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอันนี้การงานโดดเด่นแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยมั่นคงอยากจะหาอะไรที่มันมั่นคงกว่านะคะก็ใจเย็นๆก็แล้วกันนะตอนนี้นะคะทำงานทำหน้าที่ในส่วนที่เรารับผิดชอบเนี่ยให้มันออกมาดีก่อนถามว่าคุณมีความสุขไหมคุณก็มีความสุขกับงานที่คุณทำนะแต่มันเป็นแค่แบบบางอารมณ์ที่รู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะเท่านั้นเองหรือถ้าในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยบางคนอาจจะกำลังรอเงินอยู่หรือเปล่านะคะจะมีการเงินที่ดีเข้ามามีโชคเข้ามาบางคนอาจจะกำลังมองหาในเรื่องของงานรับจ็อบนะคะมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มสิ่งต่างๆบางคนทำงานคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวนะคะเรียกว่าการเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองค่ะใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนใกล้ตัวจากคนในครอบครัวหรือกัลยาณมิตรที่ดีโชคลาภถามว่ามีไหมพอได้ค่าขนมค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะความรักนะคะหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมยังคงเป็นความรักที่ดีนะเพราะยังมีหนึ่งถ้วยเรียกว่าคุณได้คู่ที่ดีนะคะคอยดูแลคอย support นะคะคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันหรือถ้าเป็นคนโสดมีดวงของการได้พบคนถูกใจค่ะสุขภาพช่วงนี้อาจจะบางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายหรืออาจจะมีสภาวะร้อนๆหนาวๆเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้พบข้อความสำคัญจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข1และเลข3ค่ะ ต่อไปมาดูคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์ Chariot เลยนะ ออกเดินทางนะคะ7ดาบนะคะบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศแต่7ดาบเนี่ยบางครั้งไปแบบผิดกฎหมายก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะเรียกว่าไพ่เนี่ยนะคะวันนี้ไพ่บอกว่าการงานนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะบางคนนี่ทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดนะคะงานบางอย่างคุณต้องลงไปดูแลเองควบคุมจัดการหลายๆส่วนหลายๆอย่างด้วยตัวเองนะคะเพราะไพ่ Chariot นี่เป็นไพ่ของนักรบเพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่บอกว่าคุณต้องเตรียมตัวในเรื่องของงานเอกสารสิ่งต่างๆให้ดีรอบคอบระมัดระวังอย่าพลั้งอย่าเผลออย่าประมาทนะคะเพราะว่าอย่าทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของพวกเอกสารต้องอ่านให้ดีทบทวนให้ดีดูให้รอบคอบจะไปลงนามไปเซ็นสัญญาอะไรให้กับใครนะคะแล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ก็อย่าไปตกปากรับคำใครนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าต้องตกกระไดพลอยโจรไปกับเขาด้วยนะ ส่วนการเงินช่วงนี้นะคะสี่เหรียญต้องรอบคอบต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมกว่าจะได้มานี้เรียกว่าใส่ตัวแทบขาดเลยนะในเรื่องของการเงินนะคะแล้วเจ็ดดาบระมัดระวังในเรื่องของข้าวของตกหล่นสูญหายถูกฉกชิงวิ่งราวถูกลักถูกขโมยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นเงินเนาะก็เรียกว่าดูให้ดีนะคะ save ตัวเองเพราะว่าถามว่าลำพังตัวเองเนี่ยนะคะคนวันศุกร์หมอฟ้ามองว่าคุณยังมีการเงินที่ดีนะไม่ได้ลำบากนะคะเฉพาะตัวคุณแต่ถ้าคุณไป ตกปากรับคำช่วยเหลือใครอันนี้มันอาจจะทำให้คุณลำบากได้เพราะฉะนั้นวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีโชคลาภมีไหมมีค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถหรือวันนี้ใครที่กำลังอยากจะได้รถอยากจะซื้อบ้านนะคะดูในเรื่องของเอกสารให้ดีอาจจะต้องมองหาคนกู้ร่วมคนซื้อร่วมเพิ่มเงินดาวก็ได้ด้วยค่ะความรักนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์ Chariot เนี่ยนะคะไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่ไม่ค่อยติดบ้านอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของการงอนกันการจ้องจับผิดกันหรือคนรักอาจจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมอาจจะดูงี่เง่ากับคุณอยู่บ้างนะคะเรียกว่าที่เขาทำไปเพราะว่าเขารักคุณนะเขาแค่อยากจะเรียกร้องความสนใจจากคุณเท่านั้นหรือใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าโสดไม่ค่อยสนิทนะอาจจะมีคนคุยมีคนคบอยู่นะคะหรือบางคนอาจจะไม่สามารถที่จะเปิดเผยสถานะได้สุขภาพช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องนะคะลำไส้จุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อเป็นแก๊สเป็นลมในท้องนะคะหายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจไม่ทั่วท้องค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข7และเลข4ค่ะ มาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์นะคะอีลุงตุงนางเหลือเกินช่วงนี้นะปัญหาจุกจิกหัวใจวุ่นวายนะคะเครียดในเรื่องของเงินนะคะกลัวหมุนไม่ทันกลัวหาไม่ทันนะคะอ่ะ เดอะสตาร์บางคนการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านนะคะหรือว่าบางคนอยู่กับบ้านอาจจะมีในเรื่องของการเก็บการทำความสะอาดบ้านจัดบ้านใหม่ทำนู่นทำนี่ใหม่บางคนอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาตินะคะเรียกว่าเป็นการหิวใจนะคนวันเสาร์วันนี้ระวังในเรื่องของความคิดของตัวเองนะคะที่มันอาจจะตีกันได้นะ เรียกว่ามันอาจจะสับสนมันอาจจะกำลังตีกันอยู่ถูกต้องกับไม่ถูกต้องนะคะหรืออะไรหลายๆอย่างการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่า บางคนนะคะก็เรียกว่ารู้สึกเบื่องานเนาะอาจจะไม่ใช่เบื่องานนะอาจจะเบื่อคนนะคะเบื่อปัญหาจุกจิกเบื่อปัญหาที่มันดูยุ่งวุ่นวายเสียเหลือเกินนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะบ่นไปทำไปอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเรียกว่าบางคนก็คาดหวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในเร็วนี้นะหรือบางคนช่วงนี้ไพ่เดอะสตาร์อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขานะคะ ไปนอนดูดาวนะคะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบนั้นก็ได้นะเป็นการหิวใจให้กับตัวเองนะคะ ส่วนการเงินช่วงนี้นะก็เรียกว่าบางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้มีเคลียร์สินมาจัดการภาระหรือบางคนมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอาจจะกำลังคิดว่าเอ๊ะจะลงทุนจะทำอะไรดีเพื่อที่จะเป็นการต่อยอดเงินนะคะโชคลาภถามว่ามีไหมมีโชคนะตัวเล็กจากความฝันนะคะ ส่วนความรักนะคะช่วงนี้รักมันดูเงียบรักมันดูเหงานะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรักเราไม่เท่าเดิมรักเรามันน้อยลงไปมันเปลี่ยนไปนะคะอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของความรักนะแต่หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันก็แล้วกันแล้วคนวันเสาร์วันนี้โลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงนะก็เรียกว่าอาจจะไม่อยากจะคุยกับแฟนไม่อยากจะ พูดกับแฟนอยากจะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะในที่ของตัวเองเงียบๆนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดคุณน่าจะมีความสุขกว่านะสุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหัวเข่าช่วงน่องมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้คือความเชื่อและทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเธอเชื่อนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข1และเลข7ค่ะสำหรับคนที่ชอบนะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ